ดูมีความรู้
ดูมี
พวกแกคือเลือกกันเองใช่ไหม
เลือกเองค่ะ
เลือกค่ะเป็น
เลือกแบบไม่ได้ดมกลิ่นด้วย
ใช่
<laughs> ชาเดได้แล้ว น่ารักไหม
เยอะเดี๋ยวเข้มนะ
Craftable
อี พี สอง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านข้างวัดนะคะ ที่นี่คือแหล่งรวมเวิร์กช็อปตัวปังตัวเป้งของเชียงใหม่ แต่วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับพลอยเข้าสู่ช่อง Hidden Chiangmai นะคะ
ค่ะ วันนี้ก็จะพาเรามาทำอะไรนะ
เออพลอยเคยดูซีรีส์เรื่องโฮมทาวน์ชาชาชาไหม
อ๋อ หัวหน้าหงปะ
ใช่หัวหน้าฮงอ่ะเขาเคยทำสบู่ขายคนในหมู่บ้านใช่ไหมเออ
เออ อ่า ใช่ งั้นแปลว่าวันนี้
เราจะพามาทำสบู่ค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นนะเราไปทำกันเลยได้ปะ
ได้ปะลุยเลย
โอเค งั้นเราไปเลย
BeALLA Organic Beauty เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์สกินแคร์และเมคอัพที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ และยังพัฒนาสูตรให้แบรนด์อื่นๆ เรียกว่าดีต่อผิวดีต่อใจสุดๆไปเลย ค่ะ ก็เดี๋ยวให้คุณอุ้มนะคะ ฝากร้านแล้วก็แนะนำสินค้าให้นิดนึงค่ะ
ค่ะก็ BeALLA ค่ะสกินแคร์นะคะ อยู่ที่โครงการบ้านข้างวัดค่ะ เปิดทุกวัน เอ่อสิบโมงถึงหกโมงค่ะ หยุดทุกวันจันทร์นะคะ ก็ร้านของเรานะคะก็ขายสินค้าประเภทสบู่ออร์แกนิกค่ะ กับสกินแคร์ Natural Organic ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็เข้ามาที่ร้านได้ค่ะ สบู่มีให้เลือกทั้งหมด สิบ แบบนะคะ เข้ามาเลือกเข้ามาดมได้ค่ะ แล้วก็จะมีสินค้าพวกสกินแคร์ออร์แกนิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวมาสค์สครับหรือว่า cleansing oil cleansing balm รวมทั้ง body oil ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ สบู่สบู่ base หลักคือเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ แต่จะมีน้ำมันมะกอก รำข้าว แล้วก็ดอกทานตะวันที่ใส่ช่วยด้วยค่ะ ซึ่งเออสามตัวนี้จะเป็นน้ำมันอ่อน จะทำให้สบู่ยังมีความอ่อน ยังมีช่วยทำให้เกิดฟองที่มันเป็นครีมมากขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ
เปิดฝาได้เลยค่ะ
ก็เปิดเลย
ฟ้าเลย เอ่อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า น้ำมันทั้งหมดรวมเลยจะเป็น เก้าร้อย ค่ะ อันนี้คือน้ำมันมะพร้าว
อ๋อ
น้ำมันมะพร้าวจะเป็นน้ำมันประเภทแข็ง นอกนั้นก็จะเป็นอ่อน อันนี้น้ำมันดอกทานตะวัน หนึ่งร้อยสามสิบ
อ่ะพลอย
หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิลิตร
หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิลิตรเราต้องดูยังไงคะ
อ่า
ตวงมาให้แล้วค่ะ
อ๋อ ก็คือทั้งขวดนี้
อ๋อคือใส่ไปทั้งขวด
ใช่ใส่ได้ทั้งขวดเลย
ใส่ได้เลย ใส่เลยนะ
เอาเลย
โอ้ เจ๊ไปได้ดิเลย
อันนี้น้ำมันเอ่อมะกอกนะคะอยู่ที่
ตัวต่อไป
หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรค่ะ
ร้อยแปดสิบมิลลิลิตร เทเลยทั้งขวด feel cooking เนาะ
เออเหมือนทำอาหารอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือเป็นสารธรรมชาติหมดเลย
ใช่
อ่า
แล้วก็ตัวสุดท้ายคือน้ำมันรำข้าวอยู่ที่ เก้าสิบมิลลิลิตร
เออดีต่อผิว ทำปอดเข้าหากล้องหน่อยเด้อ
ตัวน้ำมันแต่ละตัวมันก็จะช่วยคุณสมบัติต่างกันด้วยค่ะ อย่างน้ำมันมะพร้าวเขาจะมีวิตามิน
อ๋อ
อี ก็จะช่วยในเรื่องผิวความชุ่มชื้นนะคะ
อืม
แล้วเขาจะให้ฟองที่เยอะเป็นฟองที่แน่น
อ๋อใช่เทลงไปมันก็จะมีฟองด้วย อ๋อตรงนี้เขาก็จะเขียนไว้ว่ากี่ ml ใช่ไหม
อ่า มา
เอ่อต่อไปนะคะ เราจะตวงน้ำค่ะ
โอ้ยเกิน
อุ้ย <laughs> โอเค
โอ้ยเทคืนเทคืนได้
เทกลับเถอะ อ่า ก็คือผู้เชี่ยวชาญมากเป๊ะเวอร์
โอเคค่ะ
อุ้ยเปย์มาก
เป๊ะมาก
เราก็จะใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ
โอ้โห
ค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็คนแต่ตรงนี้มันจะทำให้ระเหยเข้าตาใส่แว่นก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้
ต้องใส่แว่น อ่าพลอยไป
อุ้ยเหมือนนักวิทยาศาสตร์
เอานักวิทย์
ดูมีความรู้
ดูมี
ดูมีอ่ะ
ตรงนี้มันจะคันหน่อยนะคะ ต้องใส่เวลาทำก็คือต้องใส่ถุงมือค่ะ แล้วเดี๋ยวโซเดียมเขาก็จะร้อนขึ้น
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
ใส่หมดเลยค่ะ
หมดเลย
ใช่ แต่ว่าค่อยๆตักใส่ค่ะ
อ๋อใส่ในน้ำใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ถ้าเทน้ำใส่มันก็จะไม่เกิดปฏิกิริยา
อ๋อเราต้องตักใส่น้ำเท่านั้น
อ๋อ ค่อยๆตักใส่
อืม
โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือโซดาไฟ
อ๋อ
ใช่ มันจะช่วยขึ้นรูปสบู่ให้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเราใช้กระบวนการก็คือวิธีการกวนร้อน สารเคมีตัวนี้มันก็จะระเหยไปกับความร้อน สบู่มันจะมีสองแบบคือกวนร้อนกับกวนเย็นนะคะ
ค่ะ
กวนเย็นคือใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์กับน้ำมัน แล้วก็กวนให้ขึ้น แต่ว่าไม่ต้องตุ๋น แต่ใช้วิธีการบ่มอะค่ะ
ค่ะ
บ่มเหมือนเหมือนผลไม้เงี้ย
อ๋อ
บ่มให้ทิ้งไว้หนึ่งเดือนจนโซเดียมมันระเหยออกไปเองเงี้ยค่ะ แต่เราใช้ความร้อนเพื่อช่วยให้มันระเหย
อ๋อ
ใช่ ให้มันเร็วขึ้นค่ะ แต่สบู่มันก็จะเป็นลายได้ไม่สวยมากมาก ก็คือจะได้แค่แบ่งชั้น แต่ว่า
อ่า
จะทำลายแบบที่เราเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตเป็นดวงจันทร์ เป็นดอกไม้ เป็นบ้านเนี่ย แล้วก็จะทำไม่ค่อยได้ค่ะ ใช่
อ๋อ อันนี้คือเราไม่ต้องใส่ความร้อนเลย
ไม่ค่ะ มันร้อนของมันของตัวมันเอง
อ๋
อ๋อ
แล้วค่ะ
อ
เนี่ยได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนี่
สาระสุดๆวันนี้
เฮ้ยนี่ไงเริ่มละลายแล้วใช่ปะ
พอมันละลายปุ๊บก็รอให้มันใสค่ะ
อ่า
อ๋อ
ให้เขาตก
ใช้เป็นรังไหมที่เป็นส่วนส่วนประกอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะต้องละลายรังไหมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์เพราะว่ารังไหมเขาจะ เขาจะเราไม่ได้แบบใช้แบบเป็นผงหรืออะไร เราใช้แบบรังไหมแท้ เพราะฉะนั้นต้องละลายเพื่อให้
เย อืม
สารสกัดมันลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าไป โห
แต่น้ำสบู่มันก็จะเป็นสีเหลืองไม่เหมือนกับสบู่ตัวอื่นที่เสร็จแล้วค่อยเอามาคนกับวัตถุดิบ ตัวนี้เบสสบู่มันก็จะเป็นสีเหลืองของมันเองอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
กับตัวรังไหม รังไหมเราใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่สักห้ากรัมก็ได้ เพราะว่า
ห้ากรัม
ยิ่งเยอะเขาจะมีกลิ่นกลิ่นกลิ่นเขาจะเหม็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยใช่ไหม
อันนี้ตวงมาให้แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ใส่หมด
โอ้
อัน
ได้
ใส่
นี้ก็คือ
เลย
เลย
ห้ากรัมเลย
ใช่ หยิบใส่ได้เลยค่ะ
เท อ๋อ ว้าว
มีตัวใหม่อยู่ปะเนี่ย
ก็คือเทพมากแบบไม่ต้องใช้ความร้อนแต่ก็ทำให้ละลายได้ อุ๊ย
ละลายไปหมด
ละลาย
เนี่
แล้ว
เหมือนใจเธอ
ยกลิ่นมันก็เหม็นนะคะ เราก็เลยใช้ในปริมาณที่มันไม่กลิ่นของรังไหม
อันนี้คือกลิ่น อ๋อกลิ่นรังใหม่เลย
ค่อนข้าง
คนหนึ่งจับแล้วก็คนหนึ่งเทลงได้เลยค่ะ
เทได้เลย
เหมือนน้ำผึ้งเลยเนาะ
เอาระวังร้อนนะ
ร้อน
It's so hot.
ชื่อ
โอ้
โอ้โห
อุ้ย อืม
Amazing เนอะ
จริง สนุกมากเลยอะตอนทำก็สนุก
เออ
โอ้อาจจะเทเร็วเกิน
เออ ต้องรอมัน
ระบายไม่ทัน
รอมันลง จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ว้าว
โอ้โห ร้อนร้อนร้อน
ร้อนไหม
ร้อนไหมคะ
ร้อนร้อนค่ะ
ระวังนะ
เทไปเลย
ใช่
อึ๊บ
เทลงไปเลยที่เราผสมไว้เมื่อกี้ โอ้โห
โอ
โอเค้ค่ะ จากนั้นเราจะใช้หัวปั่น
มันน้ำใสเด้อ
เหมือนเหมือนหัวปั่นแบบปั่นขนมอะค่ะ ค่ะ ปั่นให้ขึ้น ให้เขา มี texture เหมือนมันบดอะค่ะเดี๋ยวปั่นขึ้นมันก็จะรู้เองว่ามันจะเหมือนยังไง
อืม
มันก็จะเหนียวขึ้นใช่ไหม
เป็นเหมือนมันบดได้ด้วย
เอ่อกด
เหมือนทำอาหารจริง
กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดลงไป
เอาพลอยพลอย
กดลงไป
แต่ว่ายังไม่ต้องหมุนเยอะแค่แบบ
อยู่เฉยๆก่อน
อย่างนี้ก่อนก็ได้
โอ้
ให้มันขึ้นจนเป็นเนื้อสบเนื้อสบู่
โอ
อุ๊ย
้
มันก็จะมีความเหนียวขึ้น
เออ เริ่มข้น
โอ้โห จากน้ำใสๆเมื่อกี้ เหมือนมีไขไขมันอะไรขึ้นมา
เออ ใช่
อุ๊ย
ไหนลองคน ลองคนด้วยนะคะเออมันจะอย่างไร
อุ๊ยทุกคนมันเริ่มเหนียวแล้วอะ อ่า ออกแรงนิดนึง ไปทำไหมสนุกนะ
เอออยากลองอยากลอง <laughs> ต้องกดไว้
อ่า
อย่ายกขึ้นนะคะ ถ้ายกขึ้นเดี๋ยวมันจะกระเด็นออก
ค่ะ โอ
อ๋อ
้ อุ้ยเริ่มเหมือนมันบด
พูดตลอดเนี่ย
<laughs> เออ
เหนียวขึ้นเลยเนาะ
เออเหนียวเหนียวเออคนยากอยู่นะ ว้าว
ออกแรงอีก ออกแรงอีก โอ้ เหมือนมันบดจริงด้วย
อุ้ยเออเหมือนจริง อยู่ๆก็ดูน่ากิน
อุ้ย
<laughs>
หิวหรือเปล่า
โอเคค่ะ
อือ
ขั้นตอนนี้เราก็
ตอนนี้เราก็ต้องรอ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราตวงพวกวัตถุดิบแล้วก็ตวงน้ำหอมรอ
อ่า
โอเค
ค่ะ
ตวงพวก essential
มา เอาเลย
อันนี้มันจะมีไวเบอรี่กับลองดมก่อนได้นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไวเบอรี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น
เบอร์รี่
อืม
honey
เบอร์รี่เบอร์รี่
อืมกินเบอร์รี่เลยอะ
อันนี้น้ำผึ้ง ก็คือกินน้ำผึ้ง อันไหนดี
แบบอยากให้กลิ่นไหนมันโดดขึ้นมาไหมหรือว่าอยากให้มันเท่า
อืม
พอๆกัน
กัน
เท่ากันก็ได้ค่ะ
ถ้าให้พอๆกันก็ใส่อย่างละ
น่าจะ balance
เอ่ออย่างละแปดเอ้ยเก้าค่ะอย่างละเก้า
เก้ากรัม
ใส่นี้เก้าอันนี้เก้า
เก้ากรัม
เทลงไปอันนี้จะไปกลิ่นไวน์เบอร์รี่
ไวเบอรี่ค่ะ
ไวเบอรี่
นะคะ อุ้ย ทำไงดี
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ใส่นี้เก้า
อ่าอันนี้บีบได้นะคะ
drop ได้ค่ะ
กลิ่นมันจะได้ balance แล้วก็ละมุนเนาะ
เก้า
มันจะหอมคนละแบบอุ๊ยอันนี้หอมมาก
มันไม่ออก
ตอนผสมกันคือกลิ่นหอมมาก
มันไม่ เออหอมเนาะหอมจริง
จะเป็นแบบ
เออกลิ่นหอมมาก
จริงมันจะละมุนมากเลย
อันนี้คือพวกพวกพวกแกคือเลือกกันเองใช่ไหม
เลือกเองค่ะ
เลือกค่ะเป็น
เลือกแบบไม่ได้ดมกลิ่นด้วย
ใช่
<laughs>
<laughs> เลือกออนไลน์
เลือกออนไลน์
เขามีอะไรมาให้เช็คก็เช็ค
คือเราก็จะสามารถเลือกกลิ่นก่อนได้ที่เรา
มันช้าไป
ต้องการนะคะ
โอเคมันน่าจะเยอะมากแล้วนะเดี๋ยวนะ
ลืม
ใส่ไปสัก
เออเลิศ
โอเ
ห้า
อ่
ค
ค่ะแปดก็ได้
าค่ะ
เฮ้ยเรามีความหวังแล้ว หัวหน้าห้อง
หัวหน้าหง
ต่อไปเป็น
หัวหน้าหงต้องภูมิใจ
ตัววัตถุดิบนะคะวัตถุดิบ น้ำมันเก้าร้อยวัตถุดิบก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อกี้เราใส่ตัววลังใหม่ไปแล้ว
อ่า
ก็คือเราจะแบ่งอย่างสามสิบ สามสิบ สามสิบอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเราก็ดูที่ความเหมาะสมอยากให้สีมันเยอะสีมันน้อยหรือว่าสีเข้มสีอ่อนเนี่ยเราก็เราก็ลดปริมาณวัตถุดิบลงได้ค่ะ
อ่า
อยากให้สี
สีละมุนละมุนเนาะ
ละมุนอ่อนๆโอเค
ถ้าละมุนก็ใส่สักห้าก่อนก็ได้ค่ะ
พาสเทลพาสเทล
นี่คืออันนี้คือผงชาเขียวนะคะ
ใส่ห้ากรัมก็ได้ค่ะ
ห้ากรัม
อุ๊ยหอมมากหอมชาเขียว
อืมหอมชาเขียว หิวเลย
หิวอีกแล้ว
เอา
<laughs> หิวทุกขั้นตอน
เกินเกินทุกขั้นตอนเช่นกัน น่าห้ากรัมเอาเอ้ามันทำไมเจ็ดอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ อ่ะ
งง
ขึ้นนิดนึง อ่าเป๊ะเวอร์
เออพอดีพอดี
แล้วเราก็จะใส่น้ำอยู่ที่สิบค่ะ สิบกรัม
น้ำสิบ
น้ำเปล่า
อ่าน้ำไปไหนแล้ว
กรัม
อ่าใส่น้ำเปล่าผสมลงไป
เออ ขอโทษนะ
<laughs> ต้องกด ช้าช้า
อุ้ย ทำได้ไหมทำได้ไหม
จืด
อ่าไม่เป็นไรคนแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
เกิน
คนเลคนเลขั้นตอนต่อไป
โอเลโอเล
แต่ถ้าเราเทลงไปสีเขียวมันก็จะอ่อนลงใช่ไหมคะ หรือว่า
เอ่อไม่นะยิ่งใช้เยอะก็ยิ่งเข้ม
อ๋อ
ค่อยๆเติมดีกว่า
โอเคค่ะ
จบคลาสนี้เราจะไปทำสบู่แข่งหัวหน้าฮุงได้แล้ว
ได้แล้วขายเลย
ขายให้ทีมงานก่อนอันดับแรก ไม่แจกหรอได้ค่ะว่าจะแจก
จะ
อ๋อแจกแจกก็ได้แจกก็ได้
แจกให้ผู้โชคดีก็คือ ใครเอ่ยเดี๋ยวต้องไปติดตามกัน
โอเคค่ะพอละก็ได้ค่ะ
เรียบร้อย
โอเคอันต่อไปก็คือน้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งใส่อยู่ที่สามสิบ
อ่าอันนี้เราเลือกกลิ่นน้ำผึ้งเข้าไปด้วย
อ่ะ ให้พลอยเทบ้าง
สามสิบเหรอคะ
น้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งที่เราแบบใช้ทานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแหละน้ำผึ้งปกติ
อ๋อ
อืม
น้ำผึ้งเดือนห้า
อืม
แต่ตอนนี้เดือนสามอยู่เราเล่น
หวานเชียว
เดือนห้ามาทำใหม่นะ
ได้ค่ะอีกสองเดือน เดี๋ยวเรามา
อันนี้เอาเท่าไหร่นะ
สามสิบ
สามสิบค่ะ
สามสิบ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยเรา ติดเจ๊อะ
ลุ้นลุ้นทุกขั้นตอน
อีกนิดนึง
อีกนิดเดียวอ้าว
โอเคค่ะ
กันนิดนึง
หลังจากนั้นก็รออย่างเดียวเลย
อ่า
อ่าตอนนี้ก็ต้องรอตุ๋น
ใช่เพราะว่า เนี้ย มันยังตุ๋นอยู่อันเนี้ยถ้าถ้ามันไม่ขึ้นเป็นเจลหมดเราจะเรียกว่าสบู่ดิบเวลาใช้ก็คันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้คือเขาจะเป็นเนื้อเจลเลยเหรอคะถ้าต้อง
มันมันจะเป็นเจลเหมือนแบบวัสลีนอ่ะมันจะไม่ได้เป็นแบบ เหลวๆแล้วเอามาเท
ค่ะ
ไม่ใช่
ก็จะมีความหนึบอยู่แต่ก็จะใสขึ้น
อ่า
อ่า
อันนี้คือบล็อกที่เราจะใส่ค่ะเป็นบล็อกไม้แล้วก็ห่อด้วยกระดาษแบบกระดาษข้าวมันไก่
อ๋อ
อ๋อ
อืม
เวลาถอดออกก็คือแกะสองอันแล้วก็ถอด อืม
นี่ก็จะเป็นแบบธรรมชาติเลย
อือหือ
handmade สุดๆงานคราฟต์
พักก็ได้นะ เดี๋ยวรอสบู่ขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่เรียกก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือสบู่
ดึง
โอ
ที่ได้แล้วมันก็จะเป็นขึ้นเป็นเจลเหมือนวัสลีนเนี้ย
้ อ่า
ตัวนี้จะร้อนมากก็คือเวลาทำก็ต้องรีบทำเพราะว่าถ้าถ้าปล่อยให้มันเย็นนะคะมันจะคนคนไม่ได้แล้วเวลาเอาขึ้นบล็อกอ่ะมันก็จะไม่ติดกันสบู่มันก็จะแตกออกเป็นสองส่วนนะคะมันจะไม่เชื่อมกันอันนี้ตักออกมาได้เลยแปดร้อยค่ะเอ้ยหกร้อย
อ๋อ อย่างรวดเร็ว โอ้ ก็จะเป็นอีก texture หนึ่งเลย แต่ก็จะมีความเจลและไม่หนึบหนึบไหม
มันก็จะเจลขึ้นค่ะ
นือหนึ่งอยู่
หนึบ
ว้าว มันเหลวเหลวกว่าเมื่อกี้
สิอ๋อ อันนี้ค่อยๆเทลงไปเท
เทได้หมดเลยค่ะถ้าน้ำผึ้งมันไม่มีสีก็เทได้หมดเลย
โอเค
อ้าว
โอ้
เราอยากได้เขียวละมุนละมุนจะออกมาละมุนไหม
ละมุนเหมือนเราอุ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราสอนวิธีคนก่อนนะวิธีคนก็คือคนแบบจะกำแล้วก็แบบใช่เหมือนตีไข่ให้มันแบบ
ค่ะ อ๋อ มันตีไข่
แล้วก็ตะล่อมมันนะคะ
อ่า
เนี่ยมันก็จะได้เขียวอีกก็ คนเรื่อยๆเดี๋ยวเขียวมันก็จะผสมกัน ใช่
เราต้องคนทางเดียวกันไหมคะหรือว่าแล้วแต่เลยอ๋อ
ไม่แล้วแต่เลยค่ะไม่เป็นไร
อ่าโอเค
อ่า คุกกี้
หม้อร้อนหน่อยนะคะ
เออระวังนะ
โอเค อ่า
ถ้าแบบยังไม่ชอบก็เติมได้ค่ะ
อุ้ยสีสวยอ่ะ
ยัง
ตัวเนี้ยสบู่ปกติมันจะไม่เหลืองขนาดนี้แต่มีเหลืองเพราะว่ารังไหมด้วย
อ๋อ
อืม ปกติมันจะเป็นแบบขาวนวลๆเหรอคะ
มันจะเป็นเหลืองอ่อน
อ๋อ
เหลืองของน้ำมันเนี่ยแต่ว่าจะอ่อนหน่อย
อ่า
จะไม่เข้มเท่ากับรังมีรังไหม
แต่นี้ก็จะออกเพิ่มความทองขึ้นมานิดนึง
เขียวลงไป
สีเขียวก็คือเลือกตามที่ก้อยชอบเฉดสีเลยค่ะ
ใส่เยอะเดี๋ยวเข้มนะ
เอาเดี๋ยวไม่ละมุน อุ้ยเข้มจริง
ใช่ไหม แต่ก็เข้ากับเหลืองอยู่เนาะ
เออ
กะเอาได้เลยค่ะ
อ่า
อ่า
ครึ่งหนึ่งแบ่งให้เธออีกครึ่งหนึ่ง คนละครึ่งอุ้ยหอมมาก
อืมน้องกลิ่นดีอ่ะ
ละมุน
เราเลือกมาดี
เออหัวหน้าคงต้องภูมิใจนะจุดนี้
รับงานกวนสบู่ค่ะ
จริง
ได้ค่ะ
ชูบชูบ
เอาคนๆต่อเลยก็ได้
อ่าคนต่อ
โอ้ยสีสวยนะ
อืม ดูดี
ใช่
อ่า
ค่อยๆเกลี่ย
ขั้นตอนนี้ต้องทำเร็วๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวลองทำก็ได้นะ
โอ้โห
อืม
ๆมันต้องอัดให้มันแน่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะต่อ
อุ้ย
โอเคค่ะแล้วก็เอาในนั้นใส่ได้เลย
อ้าว
ลองใส่ก็ได้ค่ะ
ไปพลอย
อ่ะ มาสลับตำแหน่ง
นี่เป็นกลิ่นน้ำผึ้ง
อุ้ยหอมอ่ะ
ฮู้ฮู้
เอาล่ะ ต้องแข่งกับเวลานิดนึงนะคะ
โอ้
อ๋อ
ปอด
มันก็จะไม่ผสมกันเนาะข้างล่าง
เออมันไม่ผสมกันเนาะ
อ่าไม่ต้องรูดก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวใส่ให้มันเต็มก่อนก็ได้
โอเคค่ะ
เขาก็จะแยกชั้นกันไปเองเลย อืม
ข้างล่างมันก็เหมือนเริ่มเซ็ตตัวนิดนึงแล้วเนาะ
ใช่
มันจะไม่ไหลรวมกันเหมือนวุ้นเหมือนอะไรอะไร
อ๋อ
มันมีความหนักของสบู่
โอ้ยตอนนี้เหมือนคัสตาร์ด หิวอีกแล้ว
เห็นสบู่เป็นของกินตลอดเวลา
อ่า
เราจะตีขอบก่อน ลงไม่ต้องลึกนะคะ แบบประมาณเนี้ย แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะวาดเส้นหนึ่งกับสองน้อง
อ่า
พลอยลองวาดก็ได้ค่ะ
ลอย
หนึ่งและสอง
ใช่ ไม่ต้องลึกก็ได้ ใช่
อ่า
ค่ะ
อ่า
หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ของนี้ก็คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้มันเป็นหน้าสบู่
อ๋อ ซิกแซกซิกแซก อ่าอุ้ย
เออ
น่ารัก
น่ารัก ก็ตอกอีกทีหนึ่งค่ะ การตอกก็คือเหมือนไล่ไล่อากาศในสบู่ด้วยอะไรเงี้ยให้มันแน่นขึ้นด้วยเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะได้หน้าสบู่
อืม ก็จะมี texture
โทษนะคะ
เหมือนเราตกแต่งหน้าเค้กเลย
ใช่เดี๋ยวพี่ตกแต่งเป็นคาโมไมล์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
คะ
ค่ะ
ค่ะ มีความคือ
เออ
ว้าว
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ โปรย อ๋อ
ดิ้งดิ้ง
ถ้าอยากให้มันเป็นดอกก็ลองเลือกก็ได้ค่ะหรือจะเอามะลิ
ตะโมตะมิ
อ๋อ
ก็ได้นะมะลิก็มีค่ะ
อ๋อ
เพิ่มเพิ่มดอกอีกนิดนึง
หรือว่าเอาปักอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาดอกอะไรดีคะ
เอา
มะลิมีมะลิกุหลาบเอ่อพวกดอกดาวเรืองคาเลนดูล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กุหลาบ
สีชมพู
กุหลาบก็ได้
กุหลาบก็ได้ค่ะ
แล้วเป็นคนหวานหวาน
อื
ใช่หวานหวาน
ม
หวานน่าชิม
หวานกว่าเราก็น้ำผึ้งในสบู่นี่แหละ
ใช่ หอมด้วย เชเด ได้แล้ว น่ารักไหม หอมด้วย
ฝีมือของเรา
ภูมิใจ เราก็ทำได้เนาะ
อยากกินพรุ่งนี้ละ เอออยากลองล้าง ด้วยสบู่
ไม่ใช่ อยากใช้แล้ว
ต้องภูมิใจ
เออ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาตัดกัน
เต้ง วันนี้เราก็มารับน้องสบู่ของเราแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เราเข้าไปตัดนี่ไว้แล้วไปเดี๋ยวพาเข้าไปดู นี่ คุณอุ้มเขาก็กำลังห่อแรปน้องสบู่ให้เรานะคะเป็นก้อนๆน่ารักไหมทุกคน
มันก็หยิบมาแล้วหยิบให้ก็ได้
มา
แล้วก็หอมมาก
หอมมาก กลิ่นไวเบอรี่กับน้ำผึ้งนะคะที่เราเลือกแล้วก็มีกลิ่นอ่อนๆจากชาเขียวด้วย
คุ้มค่าไหม
คุ้มมาก
โอ้คุ้มจริงๆได้เท่าไหร่ล่ะคะ
เออนี่
สิบก็
ได้สิบก้อน <laughs> จุกๆไปเลย
แจกให้ผู้โชคดี อันนี้เราแท็กแรปไว้ทำไมเหรอคะ
ใช่เพื่อให้มันอยู่ได้นานขึ้นเก็บกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าทิ้งไว้เฉยๆก็เดี๋ยวกลิ่นมันจะระเหยออกทางฝั่ง
อ่า
และนี่เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สบู่ของเราได้มาทั้งหมด สิบเอ็ด ก้อนกับน้องเต้าปุ๊กปิ๊กเล็กๆอีกหนึ่งอัน อันนี้นะคะเราก็ทำเป็นกลิ่นชาเขียว มีรังไหมแล้วก็ น้ำผึ้งนะคะ ส่วนกลิ่นอ่ะจะเป็นไวเบอรี่กับน้ำผึ้ง ซึ่งไวเบอรี่เนี่ยเขาเป็นกลิ่นขายดีของที่ร้านอยู่แล้วนะคะ ทุกคนต้องมาลองดมคือมันหอมมาก ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Hidden Chiangmai ด้วยนะ แล้วก็ใครอยากให้ไป Craftable ที่ไหนอีกเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากร้าน BeALLA Organic Beauty ไว้ด้วยนะทุกคน